เปิดคลิปเจนนี่โดนผู้ไม่หวังดีบุกถึงหน้าบ้าน ตะโกนด่าหยาบคาย หวั่นไม่ปลอดภัย ไม่ขอทนแล้วแม่เจนนี่เปิดคลิปกล้องวงจรปิด เจนนี่ถูกตะโกนด่าหยาบคายถึงหน้าบ้านกลางดึก หวั่นไม่ปลอดภัย ลั่นมีป้ายทะเบียนแล้วถ้าไม่ติดต่อกลับดำเนินคดี ทำเอาคุณแม่เกตุครับคุณแม่ของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างรัชนกสุวรรณเกตุหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับเจ้าของค่ายเพลงดังได้หมดถ้าสดชื่นอยู่เฉยไม่ได้แล้วเพราะเมื่อคืนวานนี้ครับถูกผู้ไม่ประสงค์ดีตะโกนด่าถึงหน้าบ้านล่าสุดนั้นแม่เกตุครับโพสต์ Facebook เป็นคลิปกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านโดยจะเห็นว่ามีรถคันสีดำจอดอยู่จากนั้นก็มีเสียงของบุคคลหนึ่งตะโกนด่าสาวเจนนี่ด้วยถ้อยคำหยาบคายพร้อมกับข้อความว่าเมื่อช่วงเวลา 19:23 น.มีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดีได้ด่าหน้าบ้านแต่โชคดีที่ในหมู่บ้านมีกล้องวงจรปิดได้เห็นและได้ยินเสียงชัดมากให้ติดต่อกลับมาภายในพรุ่งนี้มิฉะนั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย นอกจากนี้แม่เกตุนะครับยังคอมเมนต์ต่ออีกว่ามาหลายคนมีคนในบ้านเป็น10คนเขายังกล้าเลยรู้สึกไม่ปลอดภัยมีป้ายทะเบียนแล้วแต่เก็บไว้ก่อนพรุ่งนี้ปล่อยเลขป้ายทะเบียนแน่นอนในขณะที่เจนนี่นักร้องสาวนะครับที่ถูกตะโกนด่าก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยรูปอีโมจิคอนหน้าเศร้าๆตกใจโดยมีหวานใจหนุ่มอย่างยิวนะครับแสดงความเป็นห่วงพร้อมกับบอกว่ารับไม่ได้มาบุกรุกบ้านผู้อื่นในยามวิกาลแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะตัวเองหาตัวไม่ยากกล้องจับไว้ได้ทุกมุมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจกันอยู่ทีเดียวครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเจนนี่และครอบครัวกันด้วยจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ